สวัสดีครับอาสาไปแอลปากินครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้า Tai Wai นะครับ วันนี้เราจะไปแอลกันครับ วัดแชกงหมิวครับผม เป็นจะไดไปดูกันครับ นี่ทางที่เราจะไปวัดกันนะครับ เดินไกลนิดหนึ่งครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เราออกจากประตูบีมาเดินมาเรื่อยๆครับก็เห็นแล้วครับ มันจะเห็นรูปวัดเลยครับ อ๋อศาลเจ้าใช่ไหม อ๋อเขาไม่ได้เรียกวัดใช่ไหม ไม่ได้วัดแชกงหมิวใช่ไหม ศาลเจ้าเหรอ
ศาลเทพเจ้าแชกงหมิว
อ๋อ ศาลเทพเจ้าแชกงหมิวอ๋อ
เทพเจ้าที่ให้โชคลาภ
อ๋อ
พวกเป็นนักเสี่ยงโชคนักการพนันให้มาสักการะที่นี่
อ๋อ อ๋อประมาณนั้น
แชกงหมิวท่านเป็นนักรบสมัยโบราณ
อ๋อ ความรู้ไม่แน่นแฟ้นใช่ไหม แชกงหมิว เทพเจ้าโชคลาภ เทพเจ้าแห่งความโชคลาภ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ มาทางนี้ครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าแชกงหมิวนะครับผม พาเพื่อนๆมาแอวกันแล้วครับ จะได้เข้าไปดูกันนะครับผม เข้าไปแอวดูกันเลยครับ เข้าไปขอโจกขอลาบกันครับ ไปดูข้างในกันเลย เข้ามาข้างในกันแล้วครับผม วัดกังหันนะครับ หรือว่าแชกงหมิวครับผม วัดนี้จะมีอายุเก่าแก่ครับ แต่ว่า300 กว่าปีแล้วครับผมโอ้ เมินขนาดครับ สถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งครับใน Hong Kong ครับผม เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับผม ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็นิยมไปแอวกันครับ มาขอพรขอโชคขอลาภครับผม อันนี้ก็เราเทพเจ้าครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ครับผม อันนี้ อากาศร่มเย็นสบายครับ แต่ละคนก็ล้วนแต่มาขอพรกันครับ ถ่ายบรรยากาศ ศาลเจ้าเพื่อนๆชมกันครับ วัดแชกงหมิวที่เลื่องชื่อครับผม เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ นี่ก็สำหรับที่ระลึกครับผม ที่เพื่อนๆมากันนะครับ จะได้บูชาของที่ระลึกกันนะครับ เป็นพวกกังหันเป็นพวกพวงกุญแจอย่างประมาณนั้นนะครับผม สมัครนักท่องเที่ยวมาก็จะมาซื้อของที่ระลึกกันครับ เป็นได้กันบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ปากันมาแอร์วัดแชกงนะครับหรือวัดกังหันนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในคลิปต่อไปว่าจะพาเพื่อนๆไปแอวกันที่ไหนแหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย